สวัสดีค่ะ ฟ้าใหม่ชาแนลนะคะ วันนี้ฟ้าใหม่จะมาซักผ้าหยอดเหรียญนะคะ ก็เลยจะมาพาทุกคนนะคะว่าการซักผ้าหยอดเหรียญที่อำเภอหนองกี่ เขาซักกันยังไงนะคะ เพราะว่าแต่ละที่ก็ซักไม่เหมือนกันเนาะ ที่นี่ก็เป็นที่ซักผ้าหยอดเหรียญอีกที่หนึ่งในอำเภอหนองกี่นะคะ ที่ฟ้าใหม่เลือกซักที่นี่เพราะว่าเจ้าของที่นี่ใจดีนะคะ แล้วก็มีเมตตานะคะ เขาจะมีของมาแจกให้ คนที่มาซักผ้านะวันนี้เขาก็มีเสื้อผ้ามือสองนะมาวางไว้ว่าใครอยากได้ก็สามารถเลือกเอาไปได้นะคะ เจ้าของเขามีเมตตา ฟ้าใหม่ก็ชอบคนมีเมตตานะคะ เดี๋ยวเราไปซักผ้าหยอดเหรียญกันนะคะ ทุกคน เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญที่นี่มีอยู่ 4 เครื่องนะคะ เครื่องใหญ่ <coughs> ราคา 50 บาทนะคะ 50 บาทนี่คือซักผ้านวมผืนใหญ่ ๆ ได้นะคะ ส่วนอีก 3 เครื่องนะคะ เครื่องละ 20 บาทก็คือซักเสื้อผ้าทั่วไปนะคะ ที่นี่มีเครื่องซักผ้าอยู่ 4 เครื่องนะคะ ใครอยู่แถวนี้นะคะ แถวหนองกี่แนะนำมาที่นี่นะคะ ซักผ้าหยอดเหรียญนะคะ ที่นี่บริการดีค่ะ เจ้าของก็ใจดีมีน้ำใจนะคะ ปลูกผักไว้ด้วย ถ้าเราอยากกินผักออร์แกนิกปลอดสารพิษ เจ้าของก็มีขายราคาเป็นกันเองนะคะ ข้างบ้านนะคะ เจ้าของก็จะปลูกผักนะคะ ปลูกผักออร์แกนิกนะคะ เรามาซักเสื้อผ้าด้วย เราก็สามารถ ซื้อผักออร์แกนิกได้นะคะ ช่วงนี้ก็ จะมีพริกนะคะ พริก ต้นหอมผักชีนะคะ พริกเยอะมาก บางครั้งเจ้าของก็ให้เราแบบเก็บกินฟรีๆเลย แต่เราก็ไม่กล้านะคะ เกรงใจนะคะ เพราะว่าเจ้าของเขาขยันมากค่ะ รับราชการอยู่ที่โรงพยาบาลหนองกี่ด้วย แล้วก็เปิด ร้าน ซักผ้าหยอดเหรียญแล้วก็ยังปลูกผักนะคะ ใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์มาก ปลูกผักนะคะ ปลูกพริกปลูกผักขายนะคะ ใครมาแถวนี้นะคะ แวะมาซักนะคะ แล้วใช้บริการของน้องได้นะคะ น้องเขาเป็นคนจิตใจดีนะคะ ร้านนี้แนะนำเลยค่ะ วันนี้ฟ้าใหม่ก็ <laughs> มาซักผ้า2ตะกร้านะคะ เมื่อกี้ก็เอาผ้าลงไปแล้ว ตอนที่เอาผ้าลง ฟ้าใหม่ลืมไปกดปุ่มบันทึกวิดีโอนะคะ ก็เลยไม่ได้เห็นขั้นตอนตอนที่ฟ้าใหม่เอาผ้าลงไปนะคะ ก็ฟ้าใหม่ก็ขอฝากร้านนี้ด้วยค่ะ เป็นร้านของน้องที่เคยทำงานด้วยกันที่โรงพยาบาลหนองกี่นะคะ แล้วก็สนิทชิดเชื้อกัน แล้วน้องก็เป็นคนอัธยาศัยดีนะคะ บ้านน้องก็ปลูกผักออร์แกนิกขายด้วย แล้วก็ น้องก็เปิด เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญด้วยนะคะ ฟ้าใหม่ก็ มาอุดหนุนน้องเป็นประจำ เพราะว่า ทุกคนคงจะสงสัยว่าทำไมฟ้าใหม่ถึงต้องมาซักผ้าที่นี่ใช่ไหมคะ ที่ต้องมาซักผ้าที่นี่ เพราะว่า พอดีฟ้าใหม่ไม่ค่อยได้อยู่บ้านที่หนองกี่เพิ่งกลับมาอยู่นะคะ แต่ก่อนอยู่บ้านที่ประโคนชัย แม่ไม่สบายป่วย แล้วก็ต้องไปช่วยดูแลแม่เนาะแม่อยู่กับน้องสาวที่อำเภอประโคนชัย พอแม่ดีขึ้นแล้วก็อยากกลับมาอยู่บ้านของตัวเองที่อำเภอหนองกี่ แต่ที่บ้านเครื่องซักผ้าเสียนานแล้ว และโดยเฉพาะตัวเราเองไม่ค่อยได้อยู่บ้านค่ะ ก็เลยไม่ได้ซื้อเครื่องซักผ้าใหม่ ก็เลยมาเห็นน้องเขาเปิด บริการซักเสื้อผ้าแบบหยอดเหรียญ ก็เลยเราก็มาอุดหนุนน้องเขาเนาะ เพราะว่าเราเคยรักกันดูแลกัน และน้องเขาก็เป็นคนที่ดีค่ะ ตอนที่ฟ้าใหม่ไม่มีข้าวกิน ตอนที่ฟ้าใหม่ล้มชีวิตล้มเหลวนะคะ เป็นศูนย์น้องเขาก็สีข้าวสารไปให้ เก็บผักที่บ้านไปให้ เก็บพริกมีอะไรที่น้องเขาพอแบ่งปันให้เราได้ น้องเขาก็แบ่งปันให้ฟ้าใหม่ด้วยมานะคะ พอน้องเขามาเปิดเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะคะ ฟ้าใหม่ก็แบ่งปันเหมือนกัน คือ เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญในอำเภอหนองกี่มีเยอะแยะมากมาย แต่ฟ้าใหม่เลือกที่จะใช้บริการที่นี่ เพราะว่าน้องเขาเป็นคนที่จิตใจดีนะคะ แล้วก็มีน้ำใจ แล้ว เราเป็นคนที่รักกัน เพื่อนเราทำอะไรเราก็แบ่งปันช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ เราให้เงินหรือตอบแทนเพื่อนด้วยเงินไม่ได้ เพื่อนมีบริการซัก ผ้าหยอดเหรียญเราก็มาใช้บริการเพื่อน น้องก็เป็นเพื่อนร่วมงานนะคะ เป็นทั้งเพื่อนร่วมงานอดีตเคยทำงานที่โรงพยาบาลหนองกี่ด้วยกัน แล้วก็ เราก็นับถือกันเป็นพี่น้องก็เป็นน้องสาวด้วย เวลา มีอะไรเราก็แบ่งปันซึ่งกันและกันวันนี้ฟ้าใหม่ก็มาใช้บริการซักผ้ากับน้อง เขาบอกว่าอีก1ชั่วโมงถึงจะมารับผ้าได้นะคะ ฟ้าใหม่ก็จะใช้เวลาช่วงว่างอีก1ชั่วโมงเนี่ยคือไปล้างรถ เพราะรถที่ฟ้าใหม่ ขับไป ทำงานมันไม่ได้ล้างมาประมาณครึ่งเดือนแล้ว แล้วก็ฝุ่นเยอะมาก ก็สงสารรถนะคะ ก็จะเอารถไปล้างนะคะ ก็ฟ้าใหม่ก็ขอฝากนะคะ ชาวหนองกี่ทุกท่านถ้าอยู่แถวหมู่4นะคะ ร้านนี้คือร้านน้องแหม่มนะคะ น้องแหม่มชื่อธัญนันท์นะคะ ธัญนันท์จันหอม เป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลหนองกี่อยู่งานประกันนะคะ ก็ได้ น้องเป็นคนขยันนะคะ ได้เปิด ร้าน รับซักนะคะ ซักผ้าหยอดเหรียญนะคะ มีอยู่4เครื่อง เครื่องนี้ก็ เครื่องละ20 บาทนะคะสำหรับผ้าทั่วไปสำหรับเครื่องใหญ่50 บาทสำหรับผ้านวมใหญ่ๆนะคะ ซักได้อบแห้งด้วยนะคะ ก็ใครผ่านมาแถวนี้หมู่4นะคะหมู่4ทุ่งกระตาดนะคะ ก็ฝากนะคะ ฝากมาใช้บริการนะคะ อยู่ซอยร้านของน้องอยู่ซอยวัดสะหลวงนะคะ มาตรงหน้าวัดสะหลวงขับมาก็จะเห็นร้านของน้องนะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามฟ้าใหม่ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ